สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับบ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับ เอาครับพี่น้องมื้อนี้วันก็ได้เนาะนัวๆแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผม เป็นอ่อมเนื้อติดมันครับเมนูมื้อนี้ครับแบบโอ้ยสุดยอดอีหลีครับหยอดน้ำปลาแดกนัวๆเครื่องแน่นๆนะพี่น้องหอมหวนละมุนในปากดีขนาดครับผมจั่งซี้ครับผมยกโป้เลยครับเมนูนี้ ผักกับก็มีต้นหอมครับพี่น้องแล้วก็ผักกาดกรอบบักเขือมะระเอามาแก้เผ็ดครับมีลูกโดดเผ็ดขนาดลูกโดดตัวนี้ครับผมใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับพี่น้องช่วงบ่ายๆอู้หิวข้าวขนาดครับ ข้าวเหนียวร้อนๆโอ้ยข้าวเหนียวก็เหนียวสมชื่อแท้เนาะบัดนี้ อืม ป๊าดคักขนาดเดะครับ อ่อมหยอดเลือดจักหน่อยนะบ่วันหยอดเลือดนำครับได้เลือดมานำ อืม อืม ที่แรกว่าสิอูเพี้ย ขมๆอำลำจักหน่อยพี่น้อง พอออกมาละก็เลยกัดมะระใส่เอาดีกว่าครับ แซ่บคือกัน อืม โอ้ย สุดยอดเลยครับ ต้นหอมผักอีตู่ เพราะมันมีกะหล่ำนิดนึงว่ามันได้ใส่กะหล่ำนำนิดนึงครับ กะหล่ำปี หวานจ่วยครับ นี่ครับคุยเอาจั่งซี้โอ้ยคักขนาด อืม คักขนาด อืม ป๊าด สุดยอดอย่างฟินครับพี่น้องมันมีมันนำนะพี่น้องแล้วเวลาเคี้ยวมันฟินขนาดครับมันนี่คือบ่มันบ่เลี่ยนนี่พี่น้อง บ่เลี่ยนครับคือว่าเราปรุงได้ที่มันที่อู้นี่ครับเด้งๆแบบ อื้อฮือ อื้อฮือ เต็มปากเต็มคำ เปลี่ยนฝั่งยำครับ ป๊าด สุดยอด อืม อื้อฮือ ป๊าดแซ่บ อื้อฮือ ป๊าดแซ่บคักแฮงเดะพี่น้องแบบว่า หยุดบ่ได้ครับได้กินแล้ว คือเป็นการปรุงที่ลงตัวมาก อื้อหือ โอ้ลูกลูกโดดเข้าไปกัน สุดยอดนะพี่น้องหอมห่วยๆครับ อื้อหือ สุดยอดครับพี่น้องแซ่บ <coughs> บอกเลยคำเดียวแซ่บอีหลีครับ ปาด หยอดเลือดดิพี่น้องพี่น้องมื้อนี้สูตรหยอดเลือดครับ อืม ฟินแฮง อืม อยู่จังมั่งครับพี่น้องบัดนี้ ป๊าด เอ็นเนาะ ป๊าด คักแน่ครับ ข้าวเหนียวเกือบหมดติ๊บครับพี่น้อง เอ้า สุดยอด บอกได้คำเดียวว่าเด็ดอีหลีครับ นัวหอมหวนยวนใจ ถึงน้ำปลาแดกจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ ข้าวฮ้อนๆจ้ำนี่บุ้ยเลยพี่น้องแซ่บแฮง เอาขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆสำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามนะครับบ่วันขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง มื้อนี้บ่วันที่ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ